สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกนะครับสำหรับเครื่องโทรศัพท์ใครที่เครื่องความจำน้อยนะครับ ที่ติดตั้งแอปได้นิดหน่อยแล้วก็ความจำเต็มนะครับ ตอนนี้ทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ ก็ออกแอป ไลน์ มีไซส์มินิมาให้เลยนะครับ ซึ่งความจำก็อยู่แค่ประมาณ เก้าร้อยสิบสอง เมกะไบต์นะครับ ก็แอปนี้ครับใน Play Store ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับ แต่ก็มีปล่อยมาให้แล้วนะครับ ซึ่งวิธีซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะสำหรับใครที่เครื่องน้อยความจำน้อยนะครับ หรืออยากมีสองไลน์ในเครื่องเดียวนะครับ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับ ขั้นแรกครับไปเมกานะครับอันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ M E G A เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ใน Play Store จะมีเวอร์ชันหนึ่งกับสองครับเลือกเวอร์ชันไหนก็ได้ครับ ไม่ว่ากัน ก็เข้ามารอสักแป๊บนะครับ มันดาวน์โหลดซุปเปอร์อยู่ อ่ะ ได้แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ อันนี้นะครับ ผมก็อัพไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ครับ อ่ะ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับสำหรับใครนั้นก็ อ่ะ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้าไปที่เมนูจัดการไฟล์นะครับ ของใครใช้จะจัดการไฟล์ได้นะครับ แต่ผมใช้ถนัด อี เอฟ ไฟล์มากกว่านะครับ มันสะดวกดีครับ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราโหลด โฟลเดอร์ Mega นะครับ หรือโฟลเดอร์ที่เราเก็บโหลดเก็บไว้นะครับ อ่ะ ผมเก็บไว้ในของผมโหลดไว้ในดาวน์โหลดนะครับ ก็อ่ะนี่แอปนี้เลย ตัวนี้นะครับก็จิ้มติดตั้งไปเลยครับ แต่ถ้าสมมติว่าเครื่องใครไม่เคยติดตั้งแอปจากนอกเหนือ Play Store มา มันก็ต้องไปที่ตั้งค่าความปลอดภัยก่อนนะครับ อาจจะสอนด้วย ไปที่ตั้งค่านะครับ เดี๋ยวไม่ไปครับ อ่ะ เดี๋ยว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 นะครับ ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อย ไปที่ความปลอด ไปที่แอป เครื่องช้านะครับขอไป เอ้ย ขออภัยที่ครับ ไปที่ความปลอดภัยนะครับ มาตรงนี้นะครับ นี่ครับ ติ๊กที่แหล่งไม่รู้จักที่มานะครับ คือถ้าเราสมมติว่าอะไรไงอ่ะ เราไม่ติ๊กมันมันมานะครับ มันก็ไม่ให้อนุญาตให้โหลดแอปที่อยู่นอกเหนือจาก Play Store นะครับ เราก็ติ๊กไว้นะครับ ติ๊กไว้เรียบร้อย อ่ะ ก็เข้ามา อี เอฟ ไฟล์ใหม่นะครับ ก็จะตั้งแอปนะตามปกติครับ ติดตั้ง ก็กดติดตั้งเลยครับ รอมันติดตั้งจนเสร็จนะครับ ฟีเจอร์ของแอปนี้นะครับ หลักๆคือการแชทอย่างเดียว แชทนะครับ ตอนนี้มีแค่แชทอย่างเดียว ส่วนไม่แน่ใจทำอย่างอื่นได้ไหมผมไม่แน่ใจนะครับ ผม ผมยังไม่ได้ลองดูนะครับ แต่หลักๆที่อ่านมาที่เขาพูดกันมาตอนนี้ครับ มีแค่แชทนะครับ อย่างเดียว แล้วก็แนะข้อแนะนำนะครับ ไม่ควรติดตั้ง ไม่ควรใช้บัญชีเก่าครับ สมมติเหมือนใครที่มีบัญชีอยู่ในไลน์อันแล้วไม่แนะนำให้มาติดล็อกอินอันนี้อีกครั้งนะครับ เพราะบัญชีเก่ามันจะลบข้อมูลไปนะครับ อ่าแต่ใครมีแล้วก็อยากสมัครใหม่ครับ หรือ หรือว่ายังไม่มีนะครับก็สมัครเข้าไปตรงนี้นะครับ ให้สมัครนะครับ แต่มันจะให้ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ก่อน ก็มันจะให้อีกทีไปอีกทีนะครับ อ่ะครับ วันนี้ครับ ผมขอจบการสอนเพียงแค่นี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดี สวัสดีครับ